ก็ช่องก็ดูแลเบลดีค่ะดูแลเบลดีตลอดค่ะ
หลายคนมองว่าเวลาเจอเบลเจอกระแสดราม่าหรืออะไรเหมือนกับเขาไม่ค่อย take action ออกมามากเท่าไหร่เลย
อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดการของเราหรืออะไรที่แบบเหมือนออกมาแล้วมันมีความชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนลุกลามไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาก็มีการถามเบื้องหลังหลังบ้านอยู่ใช่ไหมครับพี่เบลว่าแบบมันมันสามารถ
ค่ะถามถามตลอดค่ะถามตลอดค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไว้ใจในประสบการณ์ชั่วโมงบินของเรา
<laughs> ค่ะคือเหมือนอาจจะเป็นแบบตัวเราเองที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
หรือว่าเขามั่นใจว่าเราเบลสามารถควบคุมมันได้เบลอ
เบลเอาอยู่
โอ้อันนี้
ยู่เออ
เออ
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอืม
เออ
มาพูดถึงเคสพี่โป๊ปพี่โป๊ปถูกขุดเรื่องอดีตมาเยอะเหมือนกันพี่เบล
เออ
เราเป็นห่วงพี่หมื่นเรายังไง
เออ
อันเนี้ยเราแบบไม่ได้ไม่ได้ มีโอกาสติดตามดูจริงๆเพราะช่วงนี้แบบถ่ายละครทำอะไรแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เออ ที่เมื่อที่ผมก็โดนโจมตีหนักมากจริงๆเราเราในฐานะที่เคยทำงานใกล้ชิดกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เห็นอกเห็นใจทุกคนแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเออพี่โป๊ปหรือว่าเป็นใครก็ตามที่โดน อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่าเราควรจะตอบ
ความเป็นสุภาพ
ในในส่วนของเรื่องดราม่าคงไม่มีใครอยากแบบไปอยู่ในดราม่าอะไรทั้งนั้นอยู่แล้ว
ความ ความเป็นสุภาพบุรุษของพี่โป๊ปเองพี่เบลน่าจะได้เคยสัมผัสพี่อาร์มกัน
เออน่าจะได้เห็นมากกว่าคนอื่น
อ๋อค่ะก็สำหรับตัวเบลในฐานะเหมือนแบบเราเออทำงานร่วมกันเนาะแบบเป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเขาก็เขาก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเราทำหน้าที่ในส่วนของแบบทั้งสองฝ่ายได้แบบเอออย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเวลาทำงานเขามีความให้เกียรติเราอยู่ให้เกียรติแบบว่าเออเรื่องของการแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าอะไรแบบนี้อยู่ไหมครับ
ให้เกียรติค่ะให้เกียรติค่ะแล้วก็เหมือนถ้าเป็นเหมือนฉากที่อาจจะต้องมีอะไรก็จะ เออขออนุญาตหรือว่าแบบเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีมีตลอด
อ่า
อีกเรื่องนะครับพี่เบลขออนุญาตที่ไปออกสามแซ่บแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เจอกับพี่วิวขึ้นมาแล้วแบบคนไม่เชื่อพี่เบลว่ามันเป็นพรหมลิขิตแบบนั้นจริงๆหรอ
อ๋อเหรอคะ
เออ
ค่ะก็จริงค่ะคือเหมือนแบบมันมันมันดูเกินจริงอะเบลก็ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะออกมาเล่าหรืออะไรอะ
เออ อ่า
สักเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะอืมแต่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะไม่รู้จะโกหกทำไม
อย่าง อย่าง detail คนบอกว่าขึ้นเครื่องบินคนเดียวจริงๆได้ใช่ไหมแบบเป็นนางเอกระดับซุปตาขนาดนี้
ได้ ได้ค่ะ
ปกติเดินทางคนเดียวบ่อยไหมพี่เบล
ก็อย่างที่บอกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกค่ะซึ่งก็เหมือนก็เป็นการปลดล็อกหลังจากนั้นก็มีการเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องการแลก contact อะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยคนก็รู้สึกว่า
พอหลายคนก็เชื่อว่าพี่เบลจะให้ contact จริงๆหรอจะให้ไลน์จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเอาจริงๆแล้วเบลก็มีเหมือนเพื่อนต่างประเทศที่เราก็เพิ่งรู้จักกันแล้วก็มีแลก contact แลกอะไรกันสมัยนี้มันก็แบบเหมือนค่อนข้างเป็นเรื่องปกติอะค่ะเพราะว่าเรามีเหมือนเพื่อนได้หลายๆวงการรู้จักคนได้แบบหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็สิ่งที่เราออกมาเล่าเราก็มั่นใจแล้วว่านี่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จริงที่สุดที่เบลมีแล้ว
โอ้ยแน่นอนแน่นอนค่ะ
แต่คนยังติดใจตรงที่ว่าเราไปต่อนานต่อแถวนานไหมคะกับพระแม่ลักษมี เบลมีวิธีแนะนำไหมว่าเรายังไงชูรูป
เออ
ผลดอกบัวไปทั้งบ่อหรือยังไง
เบลไม่เคยโชว์รูปค่ะแต่ว่าก็เนี่ยแหละเหมือนมีคนแนะนำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่ะ
อ่า อ่า
แต่คนยิ่งไม่เชื่อไปอย่างหรือว่ามันเบลทำจริงเหรอ
นาน
เออ
ทำอะไรนะ
หมายถึงไปไปขอพระแม่พระแม่รัศมีขอ
ไอ้ แม่โชว์เออ
ก็ปีที่แล้วที่มีสัมภาษณ์ไงแล้วเบลก็เลยเหมือนแบบพูดไปว่าเออเออก็ต่อคิวอยู่เหมือนกันยังไม่ได้คิวนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการแบบพูดกันเล่น
พรอ่ะ เออ แต่จริงๆไม่เล่นแต่จริงๆเบลไม่ได้ไปทำจริงๆใช่ไหม
ๆคือเบลก็มีเคยไปไหว้อะไรอย่างนี้
ต่อคิวอีกไป
มีมันก็มีค่ะก็มีแบบบางทีเพื่อนๆหรืออะไรหรือว่าเป็นเอ่อในแก๊ง ชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เคย
ไปไป
แล้ว moment นั้นมันมันมันต้องถึงเวลาไหนมาถึงต้องแบบว่าต้องให้ท่านนิดนึงนะ
ไปค่ะ
ช่วยแล้ว
ไม่เคยขอแบบอะไรอย่างนั้นค่ะเพราะว่าเบลอะส่วนตัวนะเป็นคนถ้าจะขอหรืออะไรอะมักจะไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
อ่าเราก็จะแบบโดยรวมซะมากกว่า
เราเคยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปตรงๆคือแบบอ้าวมันส่วนใหญ่เพื่อนชวนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วยเออ
ใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อย่างตอนไปหาพระแม่แล้วเราขออะไรไปหมายถึงอะ
แต่เอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่าหรืออะไรเราก็ <laughs> เสร็จปุ๊บก็ไปขอบคุณ
เราไปแก้บนเหรอ
ไม่
อ๋อ
ก็ขอบคุณค่ะแต่ว่าไม่ทราบว่าอะไรแต่ก็
ขอบคุณ อ่า
อ่า
ขอบคุณนะคะ
แต่ก็ถือว่าที่ขอไปนี่ตรงปกไหมคะตรงใช่ไหมตามที่ขอเลย
เออ
คือมันไม่ได้มีปกไงคะตอนแรกอ่ะ
อ่า ก็แค่ขอแค่ความรักดีๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ะปกไม่มีแต่สเปคมันเป็นยังไงตอนไปขอ
ไม่ได้ขออย่างนั้นด้วยแบบเป็นความเมตตาขอให้คนเอ็นดูในแบบทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ดู
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเกินปก
เหรอคะ
เออ
สันปก <laughs> เราเล่น
โอเค
ค่ะ
อ่ะโอเคครับเบลขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ